สภาพที่เราเห็นทุกวันในขณะที่เราเป็นครูข้างถนนที่เชียงใหม่เนี่ยคือทำไม ทำไมเราช่วยไม่หมดสักที ทำไมถึงมีเด็ก อีก แล้วเราก็พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของเด็กในขณะนั้นเนี่ยที่มากันเป็นกลุ่มใหญ่เลยมาจากแม่สาย ปัญหาเด็กเร่ร่อนที่เชียงใหม่ไม่ใช่ว่าเราแก้ไขไม่ได้นะ เราเอามาเกาเขาใช้ได้แต่ถามว่าไอ้คนที่หลั่งไหลเข้ามาอีกเนี่ยที่มาตลอดเนี่ย เราจะทำยังไงเราต้องรับมือตลอดเลยเหรอเหมือนกับเราเป็นจุดสุดท้ายสำหรับเขาเราไม่อยากให้เห็นภาพนี้ วิธีการครูข้างถนนที่เชียงใหม่เราใช้ไม่ได้เลยเราต้องทิ้งเกือบหมดนะสภาพปัญหามันแตกต่างกับที่นี่เหลือเกินอ่ะคนละฟ้ากับดิน ที่นี่เป็นเรื่องของการไม่รู้เลยว่าสิทธิมนุษยชนคืออะไรอ่ะ ชีวิตไม่รู้อยู่รอดปลอดภัยยังไงไม่รู้แล้วเราก็พบว่าคนพวกนี้เป็นคนไร้สัญชาติทั้งสิ้น คนทำงานชายแดนนี่ลำบากตรงนี้นะ ปัญหาเห็นทุกวัน แต่แก้ไขไม่ได้ ถ้าแก้ไขปุ๊บนั่นเหมือนเราชนต่อ เราจะชนกับอะไรเราจะชนกับกฎหมายถ้าเราไปช่วยเฮ้ยเราก็ผิดอีกเราก็โดนจับอีกแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยพี่โชคดีว่า เรา เราเคยทำข้อมูลเรื่องสิทธิเด็กใช่ไหมงานสิทธิเด็กพี่ได้ตัวนี้นะถ้าสิทธิเด็ก ที่อนุสัญญาที่เราเซ็นไปเนี่ยมันไม่ยิ่งใหญ่พอนายกจะเซ็นทำไมเพราะในนั้นมันไม่ได้บ่งบอกนี้ว่าเด็กต้องเป็นชาติไทยพี่ก็เริ่มจากจุดนี้ว่าพี่จะทำงานเพื่อสนองกับการช่วยเหลือเด็ก ในเรื่องของให้เด็กได้สิทธิ
เราเป็น
พม่า
ตอนแรกเราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ แม่สายค่ะ
แล้วแล้วแล้วยังไงเราทำอะไรอยู่ที่นั่นตอนนั้น
ตื่นมาตื่นมากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปช่วย แม่ขายของอะไรนี้ค่ะขายดอกไม้ค่ะ
เรามีพี่น้องกันเยอะไหม
ตอนแรกเยอะค่ะแต่ตายไปแล้วค่ะตายไปสองคนค่ะ
เหลือเหลือกี่คน
เหลือหกคนค่ะ
มีพี่น้องคนอื่นไปขอทานบ้างไหม
มีค่ะ
เขาไม่มีบัตร ทั้งสองประเทศนะไม่สนใจเด็กตัวเล็กๆเองอะอายุน้อยมากอะ ตั้งแต่สองขวบยังไม่ถึงมั่งเดินได้แม่ก็ให้ของเงินแล้วอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันต้องเริ่มปลูกฝังกันตั้งแต่ความเป็นมนุษย์ ชัดให้มันชัดเจนเลยในชายแดนว่าถึงคุณจะ เป็นคนไม่มีสัญชาติแต่คุณก็เป็นมนุษย์นะ
အဲ့ဟာအဲ့ဟာဆရာမအကြီးဆုံးကဝယ်လာ မဲလဲနေ
เท่าไหร่ครับ ဟိုတလော့မှာရှိ
မဟုတ်လေဆရာနဲ့လေယူတဲ့စာမတင်ဘူးလားမတင်တယ်လားမတင်တယ်လားဘာဖြစ်လို့လဲတာ အချိန်မရလို့လေ ว่าว่าไปเรียนหนังสือไหมเขาไม่มีเวลาเรียนหนังสือมาขายดอกไม้
แล้วอย่างงานของเรานี่คือทำอะไรบ้าง
งานจุนาเหรอ สอนหนังสือ เด็กแล้วก็ดูพื้นที่
ให้กับเด็ก ที่
เด็กที่มาเรียนหนังสือเรา
เป็นเด็ก
เด็ก
ฝั่งไหนครับ
เด็กฟันพม่าค่ะ
อืม ก็คืองานของ ของครูน้ำจะเป็นสองฝั่งเลยเหรอครับ
สองฝั่งค่ะ คนน้ำแบ่งไว้สองฝั่ง
เขาเขาบอกว่าไงครับครูน้ำทำไมเขาถึงทำสองฝั่ง
อ๋อบางคนเด็กมันเข้ามาไม่ได้ แล้วก็บางคนก็ทำงานกลางวัน เพราะแบบนี้คุณน้ำก็เปิดสองที่ ไม่เปิดนี่กลัวเด็กๆเขาไม่ได้เรียนหนังสือ
ถ้ามันปิดคำว่าเด็กไทยเด็กพม่าออก มันจะมีคำว่าเด็กอย่างเดียว
เราเป็นเผ่าอะไรครับ
พอข่าวครับ
ก่อนที่มาอยู่ที่นี่อยู่ตรงไหนอยู่ฝั่ง
พม่า
ฝั่งพม่า เหรอแล้วเรา ทำอะไรอยู่ที่นั่น
ขอตังค์
เวลาเราไปขอตังค์เราขอตังค์ยังไงอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลแทบะแทบะ
เหรอแล้วเขาให้ไหม
ให้ครับ
เรายังไงแล้วตอนที่เราจะมาอยู่ที่เราไปเจอใครก่อนทีแรก
ที่จริงนี่ผมหัวแตกครับ
ไปทำยังไงหัวแตก
ขอทานแล้วก็เจอตำรวจตำรวจไล่ แล้วก็ปีนขึ้นที่สะพานครับ แล้วก็จะล้มแล้วก็ตกครับ แล้วก็โดนที่เหล็กแหลมๆที่นี่ครับ
โดนที่ไหนที่หัว แล้วมาที่นี่ได้ยังไงใครบอกใครชวนมา
พี่อภร
เอ้ยพี่อาภรณ์บอกบอกว่าไง
พี่อภรก็หลอกผมไปไปกินขนม ผมก็เลยไป
แล้วได้เรียนหนังสือไหมมาอยู่ที่นี่
ไม่เรียนครับ
ใครพาไปเรียนหนังสือ
น้ำ
ถ้าเด็กไม่ตัดสินใจเองเราก็ไปเอามาไม่ได้นะ นอกจากอย่างกรณีเนี้ยคือหัวแตกถ้าเราไม่ไม่อุ้มมาไม่ได้ไงความเสี่ยงมันเยอะเพราะแม่ไม่มีใครดูแล แม่ก็สูบยาอยู่บ้านใครจะดูแลเด็ก
จุนาโปที่เขา
เมื่อปีที่แล้วนะผมเปิดอยู่ข้างบนเปิดทั้งปีเลย แต่ก็หลังๆเนี่ยมันน่าจะเป็น ว่าลูกลูกกูได้เรียนลูกมึงได้เรียนเนี้ยน่าจะเป็นแบบนี้ผู้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาบอกว่าให้ให้ปิดแล้วก็ผมว่ามาเช่าที่นี่ต่อห้องเช่าก็มันหายากตอนนี้ว่าเขามีคาสิโนเยอะคนทำงานคาสิโนเยอะ
บอกคาสิโนเยอะ
เต็มที่ไหนก็เต็มหมดเมือง
เราสอนอะไรบ้างครับที่นี่
ก็สอนภาษาไทยพื้นฐานแล้วก็สอนพูดภาษาไทยก็เป้าหมายเราก็คือว่าอยากจะให้เขาพูดภาษาไทยได้เพื่อเขาอนาคตจะได้หางานทำได้ง่าย ก็ไม่ได้หวังว่าจะให้เขาเรียนเก่งอะไรไม่ใช่ ขอให้อ่านออกเขียนได้
เด็กมาเรียนเยอะป่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีประมาณสี่สิบคน
อ่าเราเป็นเผ่าอะไรเอ่ย
เป็นเผ่าพม่าค่ะ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุยี่สิบสองค่ะ
มาอยู่ที่นี่นั้นยัง
นานค่ะประมาณได้เก้าปีแล้วค่ะ
ได้เก้าปี ตอนแรกเราอยู่ที่ไหน
ตอนแรกอยู่ฝั่งพม่าแล้วก็หนูก็เป็นเด็กของไทยเหมือนกันก็มีพี่น้องก็ เยอะมากทั้งหมดมีสิบสองคน
เรามาเจอที่นี่ได้ยังไง
ก็เจอพี่อาหมีก่อนค่ะเขาก็พูดว่า หนูอย่าหนูหนูโตแล้วหนูไม่ต้องขอทางแล้วอย่างเงี้ยถ้าเราไปฝึกอาชีพอย่างเงี้ย หาเงินให้แม่ได้ช่วยเหลือน้องได้ หนูก็ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ หนูก็โตมานี่หนูก็ไปฝึกอาชีพไปฝึกอาชีพกลับมาหนูก็โชว์น้องๆ โชว์น้องๆหนูเนี่ยให้มาอยู่ที่นี่ ตอนนี้น้องๆหนูอยู่ที่นี่ห้าคนอ่านหนังสือหมดแล้วได้หมดแล้ว หนูดีใจมาก ถ้าหนูไม่เจอที่นี่ชีวิตหนูจะลำบากต่ออีก
เอ่ออันนี้ก็เป็นคาราโอเกะก็จะมีเด็ก หลายหลายจังหวัดที่มาทำงาน
ประมาณอายุสิบสี่ก็เขาไม่เริ่มมาอยู่ที่ร้านคาราโอเกะแล้ว
อืม
เพราะเราไม่มีอะไรทำแล้วก็สงสารพ่อแม่บางคนมีพ่อแม่ก็สงสารพ่อแม่ ตัดสินใจพ่อแม่ไม่มีงานทำใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็ ช่วยพ่อแม่ไม่ให้พ่อแม่เขาทำงาน เขาอย่าเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างดี
อืม
เด็กพวกนี้เขาไม่ได้ เขาไม่ได้มีความคิดแล้วว่า เขาจะ ทำงานหรือว่าไปมีความรู้เขาโกอินเตอร์ไปเลยนะคะตอนนี้ เขาคิดว่าจะทำยังไงเพื่อให้ชีวิตเขาดีขึ้นทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องอยู่แถบชายแดนเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาจะฝ่าฟันไปได้เขาจะทำหมด ตอนนี้ทำไมคนถึงจ้องเด็กกลุ่มนี้ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ ไม่สามารถจะไปเรียกร้องอะไรได้เวลามีปัญหา
อยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
แปดปีค่ะ
แปดปีอ๋อแปดปีก็อยู่นานแล้วเหมือนกันเนาะแล้วตอนแรกอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ตอนแรกก็อยู่ที่สะพานเนี่ยค่ะ ตื่นเช้ามาก็กินข้าวเสร็จแล้วน้าก็จะบอกให้ไปขอทานค่ะ
อ๋อแล้วเวลาเราไอไปขอเราทำยังไงบ้าง
บอกว่าขอเงินหน่อยค่ะ
อืมเขาก็จะให้ตังค์อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ได้เยอะไหมตังค์
ก็ประมาณสองสามร้อยค่ะ
แล้ว ใครเป็นคนไปเจอครั้งแรก
คุณน้ำค่ะ ก็เลยมาที่ดอบอินแล้วเห็นเขาเรียนหนังสือก็เลยอยากเรียนค่ะแต่ว่าจะทิ้งหลานมาแบบนี้ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านไปบอกน้าค่ะ
บอกว่า
บอกว่าอยากเรียนหนังสือน้าบอกว่า ไม่ต้องไปเรียนหรอกค่ะให้เลี้ยงน้องอยู่ที่นี่หนูก็ไม่เชื่อฟังหนูก็เลยหนีออกมา ค่ะ
แล้วเราคิดว่าถ้าเกิดเราเรียนไปเราจะเอาไปทำอะไรได้มั่งอะ
แล้วก็น่าเราก็อาจจะนำความรู้ที่ได้มาไปประกอบอาชีพอื่นๆก็ได้ค่ะ
เด็กอะเมื่อเขาตัดสินใจลุยออกเผชิญชีวิตออกมาจากด้านนอกแล้วฝากชีวิตไว้กับเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องต้องได้เรียนรู้ต่อคือเรื่องสังคมที่เขาจะต้องเรียน ถ้าเขาอยู่กับเราได้เขาได้แน่นอนเรื่องเรื่องการเรียนเราสอนยังไงก็ได้ แต่เขาจะไม่เรียนรู้เรื่องสังคมเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอยากให้เด็กได้รับการเรียนรู้แบบองค์ประกอบที่มีสังคมช่วยด้วย พี่ถึงพยายามให้เขาเข้าเรียน
ในเรื่องของการปรับตัวนี่บอกได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนสามารถเล่นร่วมกันได้ ไม่มีแบ่งแยกว่าเป็นเด็กจากมูลนิธิเป็นเด็กคนเมืองไม่ไม่ไม่มีปัญหา
ไม่มีล้อกันแกล้งกันไม่มี
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ที่ที่พบปัญหาที่พบก็คือจะเรื่องของภาษา ภาษาก็จะส่งผลถึง คำพูดก็จะส่งผลถึงการเรียนการสอนด้วย พูดไม่ชัดก็จะเขียนตามเสียงพูด แต่ก็ไม่ใช่ความผิดของเด็กนะคะ เราก็เข้าใจพอเราเจออย่างนี้เราก็จะบอกว่าจะพยายามเน้นอย่างนี้นะลูกริมฝีปากอย่างนี้นะ ถ้าแม่กบเนี่ยปากเราต้องริมฝีปากเราต้องติดกันนะอะไรอย่างเงี้ย
พื้นฐานของครูต้องมีความรับผิดชอบสูงเอาใจใส่นักเรียนแก้ปัญหานักเรียน ถ้าโรงเรียน ใดที่มีนักเรียนที่มีปัญหามากครูต้องเหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องยอมเพราะว่านี่คือหน้าที่ สังคมของเด็กที่อยู่นอกโรงเรียนใช่ไหมที่ไม่มีโอกาสเข้ามาเรียนในโรงเรียนเนี่ย จะมีสังคมที่ ที่ว้าเหวสังคมที่หิวโหยสังคมที่ ไม่มีคนดูแลแต่เมื่อเข้ามาในโรงเรียนของเราหรือเข้ามาอยู่ในมูลนิธิ แล้วมาเข้าเรียนที่โรงเรียนเราเนี่ยเด็กจะเติมเต็มในส่วนที่ขาดไปถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้เด็ก
ตอนนี้เราดูแลอยู่ที่ศูนย์ที่นี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน พี่ส่งเรียนศึกษาสงเคราะห์อ่ะหกสิบกว่าคนแล้วอยู่ที่นี่อีกประมาณเจ็ดสิบเด็กเนี่ยเขาจะมูฟจากที่นี่ไปสู่โลกภายนอกเนี่ยพี่จะให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่เขาจบป หก เพราะนั่นหมายถึงว่าการเรียนรู้ของเขามันก็เพิ่มด้วยใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราอยู่ชายแดนน่ะมันต้องมีเด็กเวียนเข้ามาอยู่แล้วอ่ะ ไม่เหมือนกับที่เชียงใหม่อย่างของครูเอกเขาเขาตั้งรับอยู่ตรงนั้นเด็กเขาส่วนใหญ่จะไม่ได้เวียนนะเพราะว่า ปัญหามันอยู่ตรงนั้นน่ะยิ่งเราถ้าเราสต็อปตรงนี้ได้แล้วเด็กที่จะทะลุไปหาที่เชียงใหม่มันก็น้อยลง คือถามว่าค่าตอบแทนหรือว่าอะไรที่เราได้เนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะ พี่กับเด็กยังยังไปขอข้าวที่ประตูเชียงใหม่กินเลยชีวิตที่เราจะต้องเติบโตไปในเส้นทางนี้มันต้องเป็นชีวิตที่มัน ต้องต่อสู้อ่ะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแล้วเราก็ต้องมีความเชื่อว่าเราเห็นว่าเด็กพวกนี้พัฒนาได้ แต่มันขึ้นอยู่ที่โอกาสของสังคมที่จะให้เขาต่างหากล่ะ